สวัสดีครับผมคลิปนี้ไม่มีทริปเทคนิคอะไรมาแนะนำมากมายนะครับเป็นเรื่องที่ผมเคยสงสัยนะครับ และผมคิดว่าหลายท่านก็เคยสงสัยเหมือนกันเราอาจจะเคยเห็นมือเกาะของพืชบางชนิดนะครับ อย่างเช่นพวกตำลึงมะระแล้วเคยสงสัยไหมว่าไอ้มือเกาะที่เป็นเส้นออกมาเนี่ยมันคือรากหรือใบกันแน่เกี่ยวกับเรื่องนี้มีคำเฉลยในวิทยาศาสตร์ป สี่ นะครับแต่สมัยผมเรียนผมเรียนสายสามัญมันอยู่ในชีววิทยาม สาม นะครับที่เราเรียกว่ามือจับของตำลึงของมะระเนี่ย อันที่จริงมันเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงมาจากใบพืชนะครับอาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของใบ ไม่ใช่รากนะครับนี่คือลักษณะที่เปลี่ยนแปลงออกมาจากใบพืชส่วนใดส่วนหนึ่งของใบพืชมันสามารถเกาะเกี่ยวตามต้นไม้เกาะเกี่ยวตามหญ้าตามรั้วขึ้นไปเลื้อยไปเรื่อยโดยใช้มือจับนี่เองและการเปลี่ยนแปลงของใบพืชอีกอย่างหนึ่งก็คือหนามของต้นกระบองเพชรนั่นเองแต่ต้นกระบองเพชรเนี่ยมันใช้หนามสังเคราะห์แสงไม่ได้จะเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงมาจากใบก็ตามกระบองเพชรจะสังเคราะห์แสงด้วยลำต้นแทนใบที่เปลี่ยนแปลงออกมาเป็นหนามหนามเป็นส่วนหนึ่งของใบเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงมาจากใบนะครับเพื่อปรับสภาพให้อยู่รอดและอีกอย่างหนึ่งก็คือหนามของสับปะรดที่เปลี่ยนแปลงมาจากขอบใบนะครับเราจะเห็นขอบใบของสับปะรดอ่ะมันจะมีหนามส่วนถั่วฝักยาวถั่วพลูอันนี้จะไม่มีมือเกาะเป็นไม้เลื้อยนะครับอาศัยการพันรอบวัตถุหรือต้นไม้ขนาดเล็กเพื่อเลื้อยขึ้นที่สูงการพันรอบจะพันในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมมาเล่าสู่กันฟังเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ